เรียกใช้ สาวสาว อยู่นี่กับเจ็ดสาวสวยเซ็กซี่ฮะ มีอีนั่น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 แล้วก็อีนี่กับอีนี่ครับ ไม่รู้จักใครเลย <laughs> ครบแล้วฮะเจ็ดคนอีนั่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 นแล้วก็อีนี่อีนี่ฮะแล้วผมดีเจป๊อปโอมิครับ <laughs> เรียกสาวไว้ฮะ เอาไปเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็สาวไว้ตรงนี้ฮะ ความบันเทิงแบบนี้นะครับร้านซับไทวันนะครับออโต้ซาวนะฮะ คุณพี่หมูนะและก็คุณพี่พลนะครับ สองผู้บริหารนะครับใจดีฮะนี่ฮะจัดงานโชว์แบบนี้ ในวันงานฮะ เปิดร้านใหม่ตรงนี้นะครับ บริเวณสายแปดนะฮะหาไม่ยากใกล้ๆแบบนี้นะครับ การติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับโดยช่างผู้ชำนาญและทีมงานมืออาชีพนะฮะ เยี่ยมใหญ่ ว้าว เยี่ยมใหญ่ฮะ ช้า สวัสดีเซ็กซี่ไว้ฮะ ไป เดี๋ยวไป ไอ้ยังมีทิปมาแล้ว ถูกใจเป็นรายบุคคลนะฮะ เดี๋ยวคุณพี่หมูอยู่ไหนเนี่ยคนไหน หาตัวเจ้าภาพไม่เจอเลย เดี๋ยวมานั่งตรงนี้รู้นะคิดอะไรอยู่ คิดเหมือนดีเจใช่ไหม ถ้าคิดเหมือนกันฉันเรื่องแต่หาอะไรเงี้ย เยอะ เรามาที่ดูแลทุกท่านนะกับดีเจป๊อปโอเวอร์มิกครับกับดีเจที่ไม่หล่อแต่จนนะฮะพร้อมจะพาทุกคนไปลำบาก ไอ้หนูสาวสวยหันหน้ามาทางดีเจบ้างเจ้าภาพอยู่ฝั่งนี้ลูก ไอ้เจ้าภาพอยู่ฝั่งนี้ หันให้ใครดู Yes sir why เดี๋ยวสนใจจะ ว่ามีผมเป็นดีเจบ้างไหมฮะ สนใจไหม ดีเจมีให้ทุกอย่างยกเว้นอนาคตนอกนั้นมีให้หมดเลย อยู่กับดีเจฮะแล้วประกันว่าจะไม่รู้จักแต่คำว่าลำบากฮะ รู้จักแต่คำว่าอดอยากอย่างเดียวล้วนๆ วันนี้หาแดกเองครับ ย้ายแซวไว้สิ่งแบบเรื่องแบบนี้นะครับ กับร้านซับไทวันออโต้ซาวนะครับ ก็นะฮะติดตั้งฮะเสียงติดรถยนต์นะครับ
Come da porta chi te va bene, se non la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da viene in capo di I love you.
เรามาที่ดูแลทุกท่านตรงนี้กับดีเจป๊อปโอเวอร์มิ๊กนะครับ
Americano, americano,
mix กันสดๆเพลงต่อเพลงนะครับแผ่นต่อแผ่นนะ
tu vuoi dire
no non stop นะครับ
whisky and soda.
กับดีเจสามคนในประเทศไทยกับงานอีเวนต์ที่ mix เพลงสดนะครับ เซ็กซี่ไว้ไปเรื่อยๆครับ หนูอยากได้เด็กญี่ปุ่นข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปลงยูทูบแป๊บหนึ่ง ยาย สาวสาวไว้ เอสาวะฮะ อีหนูนี่โดนงูเหลือมแดกทั้งตัวเลยนะ เอ๊ะยายครับ
Come la porta chi te va bene, se non
เดี๋ยวสาวเสียงพี่ตี้นะ
americano,
ชื่ออะไรกันบ้างอย่าลืมบอกที่ดีเจด้วยนะครับ
fa l'amore,
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงฮะชื่อพ่อแม่บ้านเลขที่อยู่รหัสไปรษณีย์ตอกซอกซอยที่ท่านอยู่รหัสประชาชนเบอร์โทรด้วยนะ
Tu fa la americano, americano, siente a me chi lo fa fa, tu vuoi vivere alla morte,
อยู่กับดีเจไม่ต้องห่วงแผนกแดกโคโยตี้
oh, ti senti di
เซ็กซี่ไว้ เดี๋ยวย้ายสาวะสาวะสาวะ